ทับทิม หญิงแม้นขอปกป้องไมค์ซัดชาวเน็ตฟังความข้างเดียวอ่านไม่เกิน 3 บรรทัด ดราม่าหนักกันเลยทีเดียวหลังพระเอกไมค์ พิรัชต์ นิติไพศาลกุล ยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนครอบครัวกลาง ขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่า คาซิงกินี ขอให้ศาลพิพากษาให้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของลูกชาย และในเวลาต่อมาทำเอาแฮชแท็กไมค์พิรัชต์พุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ไทยอีกด้วย พอหนุ่มไมค์ระบายความในใจก็มีทั้งเพื่อนพ้องในและนอกวงการ รวมถึงแฟนๆ ก็แห่ให้กำลังใจจำนวนมาก ขณะที่เพื่อนสนิทอย่างทับทิม มัลลิกาก็ได้คอมเมนต์ถึงเพื่อนรักทันที พร้อมคำพูดที่บอกว่า ค่าใช้จ่ายหนักมากเลี้ยงกี่คนไหนพูดนะ พร้อมติดแฮชแท็ก save ไมค์พิรัชต์นั่นเอง